สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแรงๆค่ะจัดเต็มจัดจัดหนักเลยนะคะสำหรับ ยี่สิบสี่ ของเรานะคะ วันนี้นะคะตู้กาแฟของเรานะคะมีอยู่สองรุ่นนะคะเออสามรุ่นด้วยซ้ำอ่ะมีตู้ราคาสิบบาทนี่นะคะเราขายในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะคะได้อุปกรณ์ครบครันนะคะมีถังน้ำแบบเขาเรียกว่าปั๊มน้ำดูดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็อีกตู้หนึ่งนะคะก็เป็นตู้ตู้นี้นะคะตู้ ห้าหมื่นเจ็ดพันเนี่ยขายแก้วละสิบบาทนะคะได้กำไรแก้วละห้าบาทส่วนตู้ราคา หกหมื่นนี่ก็คือตู้กัญชากับตู้กระท่อมนะคะเราขายแก้วละยี่สิบบาทนะคะเราได้กำไรแก้วละสิบบาทนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือว่าตอนนี้นะคะโปรแรงๆแบบนี้นะคะจัดเต็มจัดหนักเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจเนี่ยเราจะเหลืออยู่ตู้ประมาณ สามหมื่นกว่าบาทเองนะคะจากการที่เราจัดโปรโมชั่นในครั้งนี้นะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะรีบจัดการสั่งซื้อได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะธุรกิจนี้นะคะที่สำคัญลงทุนธุรกิจหนึ่งตู้นะคะได้เป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์เลยนะคะมีสิทธิ์ขายขยายในธุรกิจนี้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถรับคอมมิชชั่นเต็มๆกับทางบริษัทได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่สนใจนะคะรีบตัดสินใจเลยนะคะเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในยุคนี้จริงๆนะคะเราทำอะไรก็ได้นะคะที่สามารถต่อยอดธุรกิจได้นะคะนั่นก็คือสิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนของเรานะคะซึ่งการลงทุนของเราเนี่ยแค่หลักหมื่นนะคะคุณได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้นะคะสามารถสุดยอดมากๆเลยสำหรับธุรกิจนี้นะคะถ้าสนใจก็ติดต่อทักมาได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ